งานศิลปะมีอยู่มากมายหลายอย่างนะครับ ในโลกนี้ ไม่ว่าจะเป็นภาพวาด หรือว่างานประดิษฐ์ทำมือ งานปั้น งานหล่อ หรือว่างานสร้างต่างๆนะครับ จาก ฝีมือของศิลปินผู้สร้างที่ต้องการจะถ่ายทอดชิ้นงานแต่ละชิ้น การที่เรา มองงานศิลปะแต่ละอย่างนะครับ บางครั้งเราก็ มีมุมมองที่แตกต่างกัน แล้วแต่ว่าแต่ละคนมองยังไง แต่จริงๆแล้วนะครับ ถ้าจะให้ดี เราต้องรู้ว่าพื้นฐานของศิลปินผู้นั้น เขาต้องการจะถ่ายทอดงานศิลปะชิ้นนั้นออกมาเพื่อสื่อถึงอะไร หากเรามีโอกาสได้ไปชมสถานที่หรือว่า ไปชมในขณะที่ศิลปินกำลัง สร้างชิ้นงานเหล่านั้นอยู่ ก็จะทำให้เรารับรู้ถึงจินตนาการและความรู้สึกของศิลปินที่ต้องการจะถ่ายทอดนะครับ หลายๆคนนะครับมีโอกาสได้เดินทางมาที่บ้านสล่าแดง เราก็จะเห็นผู้คนนะครับที่เดินผ่านซุ้มประตู คนแล้วคนเล่านะครับ เข้ามาอย่างพื้นที่ที่เป็น ลานกว้างที่อยู่ ในบริเวณรั้วบ้านนี้นะครับ ก็จะมีทั้ง อาคารที่จัดแสดงงาน ซึ่งเป็นเรื่องเล่าของ ที่ไปที่มาของ น้ำต้นนะครับ ในยุคอดีต
ตรงนี้ก็คือป้ายของ บ้านสล่าแดงนะครับ
ตูหน้าบ้านของสล่าแดงหรือว่าอาจารย์สมทรัพย์ ศรีสุวรรณ์นะครับ วันนี้ผมจะพาคุณผู้ชมเข้าไปชม ด้านในนะครับ พื้นที่ตรงนี้นะครับก็ยังเป็นพื้นที่ที่หลายๆคนนะครับ อาจจะมานั่งพูดคุย มาปรึกษาหารือเรื่องงานก็สามารถที่จะทำได้นะครับ ที่นี่ก็จะมีเรื่องของอาหารการกินใครอยากจะ
ข้าวซอยแบบนี้นะคะข้าวซอยแบบเหนือเหนือ
มารับประทานอาหารที่นี่
นี่เส้นข้าวซอย
มีข้าวซอยสูตรบ้านสล่าแดงนะครับ
ค่ะข้าวซอยไก่
มีเนื้อไก่ แล้วก็ยังมีขนมด้วยนะ
ขนมข้าวเกรี๊ยวปากหม้อนี่ทำเองนะคะ
ก็จะมีชาวบ้านที่จะมาช่วยกันทำอาหารพื้นถิ่นตามที่มีในท้องถิ่นนี้นะครับ บรรยากาศในบ้านสล่าแดงนะครับ ก็เป็นบรรยากาศที่ ง่ายๆสบายๆ ก็มีพื้นที่ให้เรา ได้นั่งเล่นพักผ่อน มีร้านกาแฟเล็กๆ ต้องบอกเลยนะครับว่าถ้ามาบ้านสล่าแดง ใส่ชุดพื้นเมืองมาเถอะครับ มาเลือกมุมถ่ายภาพได้ จุดไหนก็ถ่ายได้ครับ
นี่ก็คือบรรยากาศการถ่ายภาพที่อยู่หน้าบ้านสล่าแดงนะครับ ก็จะมีรวมพลคนที่เคยทำงานที่ออโถนะครับ มาถ่ายรูปกันตรงนี้ โอเค มีพ็อป มีร่มด้วยนะครับ
เมื่อเรามาอยู่ใน พื้นที่ของบ้านสล่าแดงเนี่ยนะครับ เราก็จะ สนุกสนานกับการถ่ายภาพ การได้ชมสิ่งที่ ศิลปินสร้างขึ้นมา ไม่ใช่ว่าเรามาที่พื้นที่ทำงานแล้วมันไม่มีอะไรเลย ไม่จริง ถ้ามาบ้านสล่าแดง เราจะเห็นมุมเล็กๆน้อยๆ เห็นวิถีชีวิตของคนที่อยู่ด้านข้างของบ้านสล่าแดง มีมุมสวยๆให้เราได้เก็บภาพบันทึกภาพ คนที่รักการถ่ายภาพ เราก็จะมองเห็นละ จุดนี้แสงส่องตรงนี้พอแสงส่องยังไง ตกกระทบตรงไหน เราก็จะเกิดจินตนาการ แล้วมันทำให้เราอยากจะถ่ายภาพ เก็บอารมณ์ณวันนั้น ซึ่งแสงแต่ละวันเนี่ยนะครับ เวลาเขาเปลี่ยนไป แสงที่ตกกระทบแต่ละมุม มันก็ให้อารมณ์ความรู้สึกความสวยงามที่เปลี่ยนไปในแต่ละวัน รับรองว่าไม่เหมือนกันแต่ละวันนะครับ ก็เหมือนกับการสร้างงานศิลปะ คนคนเดียวทำในสิ่งเดียวเดิมๆ ยังไงก็ไม่เหมือนเดิม มันก็จะมีความแตกต่าง มันก็กลายเป็น เหมือนเป็นสัญลักษณ์ของคนคนนั้นไป ที่บริเวณใต้ถุนบ้านของสล่าแดงนี้นะครับ ก็ยังเป็นพื้นที่ที่มีชาวบ้านที่อยู่ละแวกแถวนี้นะครับมาสร้างงานศิลปะ
ตัวนี้เป็นผางประทีป อันนี้เสร็จแล้วเหรอครับ
จะเรียกว่าศิลปะในสาขางานปั้น
นี่เสร็จยังอันนี้เสร็จแล้ว มาไงเจ้าหมาน้อย
มันก็ไม่เชิงเท่าไหร่นะครับ เพราะว่าตรงนี้จะเป็นพื้นที่ที่ชาวบ้านเขาจะมาทำ
อันนี้เก็บใส่ตะกร้าแล้วแม่
ผางประทีป ทำเทียนไข ที่จะทำ
นี่ทำ
ไปร่วมในกิจกรรมต่างๆที่ทางวัด
อันนี้เพิ่งแปลงวันนี้ก็ครับ
หรือว่า
อันนี้จะไปส่งที่ไหนอะแม่
มีผู้คนสนใจอยากจะได้ผางประทีปเอาไปใช้จุดในงานเทศกาลต่างๆนะครับ
ครับ
ซึ่งผางประทีปนี้ก็จะเป็นของใช้ในอดีตนะครับ ที่เมื่อก่อนไม่มีไฟฟ้าก็อาจจะใช้พวกผางประทีปจุดตามบ้านจุดตามถนนหนทางตามวัดวาอาราม ให้แสงสว่าง เหมือนหนึ่งก็เป็น เรื่องเกี่ยวกับความเชื่อทางพุทธบูชานะครับ เป็นการ
ถ้วยนี้ก็แปลงใหม่ครับแม่
จุดไฟประทีปเพื่อบูชาเป็นเจ้านะครับ ให้ชีวิตเรา
อ๋อ
สว่างสดใสร
เก็บอันเก่ามาใช้ใหม่ได้
ุ่งโรจน์รุ่งเรืองเหมือนกับผางประทีปที่
ครับ
ส่องแสงระยิบระยับอยู่นะครับ
อันนี้จะเป็น
ในส่วนของ สล่าแดงนะครับ ก็จะมีพื้นที่ที่ทำงานเป็นประจำอยู่ด้านหลังริมรั้วบ้านเล็กๆ ก็จะเป็นลักษณะของสถานที่เวิร์กช็อปของสล่าแดงนะครับ ที่เขาจะถ่ายทอดอารมณ์หรือว่าจะสร้างงานศิลปะก็อยู่ตรงนี้ วันนี้ก็เลยอยากจะพาคุณผู้ชมนะครับ มารู้เรื่องราวจากปากของสล่าแดงเองว่า ลมหายใจของน้ำต้นจะเป็นอย่างไร แล้วก็มีที่มาอย่างไรก่อนที่จะมาเป็นสล่าแดงตรงนี้นะครับ
ครับผม บ้านนี้มีชื่อว่าบ้านน้ำต้นเนาะ ใกล้ๆกับบ้านกาดนะฮะ ชื่อว่าบ้านน้ำต้นก็เพราะว่าทำน้ำต้น นะฮะ ที่เรียกว่าน้ำต้นนะภาษา ส่วนมากเขาจะเรียกว่าคนโทนะฮะคนโทหรือน้ำต้น แต่ก่อนอื่นต้องทำความเข้าใจก่อนว่าน้ำต้นคืออะไรหรือว่าคนโทเนี่ย ซึ่งคนในยุคประมาณ80 อาจจะรู้จักดีแต่ยุค 90 นี่แทบจะไม่รู้จักละนะครับ น้ำต้นคือเครื่องปั้นดินเผาชนิดหนึ่งนะฮะมีหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบคือ ใส่น้ำดื่มเป็นภาชนะใส่น้ำดื่มนะครับเป็นเครื่องปั้นดินเผาที่เผาอุณหภูมิต่ำ ประมาณ 800-900 องศานะไม่ได้สูงมากนักเพราะว่าเวลาเผาในอุณหภูมิขนาดนี้มันยังไม่รูพรุนอากาศแล้วก็น้ำมีโอกาสซึมอยู่นะฮะ จะซึมมากซึมน้อยก็แล้วแต่คุณภาพของดินอีกทีหนึ่ง ข้อดีในการที่น้ำซึมก็จะทำให้อุณหภูมิน้ำเย็นกว่าปกติ แต่ข้อเสียมันก็คือน้ำจะซึมแล้วก็อายุการใช้งานไม่ได้เยอะนะเต็มที่ก็ประมาณปีนึง นะครับ ที่เรียนตั้งแต่ต้นก็คือหน้าที่ที่สมบูรณ์แบบคือใส่น้ำดื่มนะครับ เกี่ยวข้องกับศาสนพิธีนะซึ่งสมัยก่อนเนี่ยเป็นภาชนะในการที่จะรำลึกถึงคุณงามความดีหรือว่าเป็นครูบาอาจารย์เป็นศิษย์ที่รำลึกถึงครูบาอาจารย์ก็จะใช้น้ำต้นในการที่จะใส่น้ำแล้วก็ถวายซึ่งสิ่งเหล่านี้นี่ สอดแทรกอยู่ในวิถีของความเป็น ล้านนานะฮะมาตลอดหรือในสังคมไทยเองก็ จะค่อนข้างจะ มีมาทุกยุคทุกสมัยจนถึงปัจจุบันนี้ น้ำต้นที่ทำอย่างที่เห็นเนี่ยรูปทรงนี้จะเป็นรูปทรงดั้งเดิมนะฮะ เราค้นพบต้นแบบอยู่ที่วัดบุพารามจังหวัดเชียงใหม่ ก็เลยให้เกียรติว่าเป็นของจังหวัดเชียงใหม่ในอดีตนะฮะ ซึ่งที่เข้าไปพบโดยบังเอิญก็เหตุว่าไปหาดูของเก่านะตามวัดต่างๆ ก็เลยไปเจออยู่ลูกหนึ่งที่อยู่วัดบุพารามก็เลยให้เครดิต ว่าลูกเนี้ยต้นแบบจะเจออยู่ที่วัดบุพารามนะครับ แต่เสียดายไม่ได้เช็ครายละเอียดที่ดีเพราะมันอยู่สูงเกินไปนะฮะ และจะถ่ายรูปแล้วก็เอาฟอร์มมาทำใหม่นะครับ ลำพังแล้วในส่วนของน้ำต้นของบ้านน้ำต้นก็มีอัตลักษณ์ของเขาอยู่โดยเฉพาะตัวนะฮะ แต่ว่าประมาณ 30 ปีให้หลังมาเนี่ยน้ำต้นได้หายจากความเป็นรากเหง้าทาง อารยธรรมของล้านนาไป หายไปเยอะเลยนะครับประมาณเกือบ 30-40 ปีเนี่ยตั้งแต่ไฟฟ้าเข้ามาตู้เย็นเข้ามาแทนที่เขากระบอกพลาสติก ขวดแก้วนะภาชนะที่เป็นโลหะเป็นพลาสติกเข้ามาแทนที่ ความเป็น น้ำต้นก็เลยสูญหายไปจากรากเหง้าทางอารยธรรมไปค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะฮะ แต่ถึงกระนั้นก็ตาม ผมได้มีโอกาสแล้วก็กลับเข้ามาในชุมชนก็ ถามว่าเสียดายไหมมันก็เสียดายเนาะแต่ว่าทำยังไงได้ก็เลยคิดว่าเราต้องทำอะไรสักอย่างหนึ่งประกอบกับช่วงนั้น ก็เป็นเรื่องของการค้นหาตัวเองว่าเฮ้ยเราจะทำยังไงให้เรามีชีวิตรอดอยู่ในสังคมโดยที่ต้องไม่เป็นภาระคนอื่นเพราะฉะนั้นสิ่งที่เราจะต้องทำก็คือต้องมีสัมมาชีพเป็นของตัวเอง ก็เลยลองทำในส่วนของงานดั้งเดิมของชุมชนดูนะฮะ ก็ พอทำได้ในระดับหนึ่งแล้วเนี่ย สิ่งที่ต้องการต่อไปก็คือทำไม น้ำต้นในวิถีของล้านนาไม่ได้เฉพาะเจาะจงจะมีแค่ บ้านเราที่เดียวไม่ใช่จะมีแค่เชียงใหม่ที่เดียวแต่ว่า ต่างจังหวัดก็น่าจะมีประกอบกับมีคนนำน้ำต้น หรือว่าคนโทเนี่ยในรูปร่างแปลกๆมาให้เราดูนะฮะเฮ้ยเราก็ถือว่าเฮ้ยมันน่าจะมีอีกเยอะก็เลยถือโอกาสในการที่จะเดินทางเนาะแล้วก็ไป สำรวจเก็บข้อมูล ใน8จังหวัดภาคเหนือ ใจจริงอย่างที่เราคิดไว้ก็คือความหลากหลายของน้ำต้นในอนุภาคลุ่มน้ำโขง นะฮะ ใน8จังหวัดภาคเหนือเราเนี่ยเยอะมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นลำปางแพร่น่านลำพูนนะฮะรวมถึงแม่ฮ่องสอนนะฮะ เยอะมากเลยนะครับแล้วก็รูปทรงก็แปลกๆออกไปแต่ว่า จุดร่วมของเขาก็คือ วัตถุประสงค์ในการใช้งานว่าจะเป็นใส่น้ำดื่มเกี่ยวข้องกับสถานพิธีพิธีกรรมอะไรเนี่ยจะเหมือนกันนี่คือจุดร่วมที่เป็นข้อได้เปรียบของ ภาชนะน้ำต้นในช่วงที่ผ่านมาก็เลยมีการใช้อย่างแพร่หลายนะครับ แต่ที่สำคัญอีกตัวหนึ่งก็คือ เราเก็บข้อมูลใน8จังหวัดภาคเหนือแล้ว ในความเป็นชาติพันธุ์ไตเนี่ย ความชาติพันธุ์ไทยไม่ว่าจะเป็นไทยใหญ่ไทยน้อยไม่ใช่ไทยใหญ่ไทยเขินไทยลื้อไทยยองนะน่าจะมีแล้วก็เลยเก็บ ข้อมูลสำรวจข้อมูล ในลุ่มน้ำโขงไม่ว่าจะเป็นไทยลื้อ12ปันนา หรือตอนเหนือของลาวนะฮะเมืองสิงห์เมืองลังบ่อแก้วจนถึงหลวงพระบางน่าจะมีก็เลยสำรวจดูก็มีพบอยู่ และที่สำคัญก็คือในรัฐฉานค่อนข้างจะเยอะเลยทีเดียวนะรัฐฉานไม่ว่าจะเป็นหลายๆเมืองหลายๆหัวเมืองสำคัญสำคัญไม่ว่าจะเป็นเชียงตุง ในส่วนของเมืองกึ๋งนะครับในส่วนของเมืองยองเองเมืองพงเองก็มีนะฮะแต่ปัจจุบันก็คือเจอสภาวะแบบเดียวกันก็คือ จะถือว่าเป็นความล่มสลายของรากเหง้าทางงานศิลปหัตถกรรมพื้นบ้านก็ว่าได้ก็เลยสูญหายไปเยอะเลยทีเดียวนะครับ ก็เลย ปัจจุบันนี้ที่สำคัญที่สุดคือ ทำยังไงก็ได้ให้รูปทรงแบบดั้งเดิมนี้คงอยู่ก่อน แล้วค่อยมีการพัฒนาต่อไปแต่ปัจจุบันนี้ยังไม่ได้มีการพัฒนาให้ถึงจุดที่ว่าเขตที่เราพึงพอใจเลย คงได้แต่ทำยังไงให้เก็บ รูปทรงดั้งเดิมไว้ให้ครบก่อนนะให้ได้ก่อนตามที่ ตั้งหวังไว้นะส่วนการผสมผสานวัฒนธรรมระหว่างท้องถิ่นเนี่ย คงจะเริ่มมีประปรายขึ้นมานะฮะรออีกสักปีหรือ2ปีน่าจะมีน้ำต้นรูปทรงแบบใหม่มาบ้างนะฮะ แต่ก็ยังยึดถือหลักการเดิมก็คือลักษณะการขึ้นรูปด้วยมือนะฮะ แล้วก็ใช้เครื่องมือแบบโบราณอยู่ไม่ได้ใช้เครื่องมือที่มันทันสมัยเนื่องจากว่า ลักษณะน้ำต้นโบราณแล้วถ้าเกิดมีส่วนเว้าส่วนโค้ง เยอะๆแล้วเนี่ยการขึ้นรูปด้วยเครื่องหรือไฟฟ้าเนี่ย หนึ่งเราไม่ถนัดด้วยนะอาจจะทำให้มันช้าขึ้นหรือว่า มีข้อที่ มีจุดบกพร่องเยอะแยะนะก็เลยต้องยังขึ้นรูปด้วยมืออยู่นะซึ่งเป็นงานที่เราถนัดแล้วก็ ถือว่าได้รักษา เขาเรียกว่าเครื่องไม้เครื่องมือหรือว่าทักษะในการทำงานแบบดั้งเดิมไว้ เพื่อให้คนมีโอกาสได้รับได้ชมและจะได้รู้ถึงความสำคัญ ของในยุคที่ผ่านมาว่าเขา ใช้ทักษะทางภูมิปัญญาอย่างไรบ้างในการที่จะแก้ไขปัญหาเพื่อ ทำอะไรที่ตอบสนองความต้องการของตนเองในอดีตที่ผ่านมาได้อย่างดีที่สุด
พอเราได้ ฟังเรื่องเล่า จากตัวศิลปินสล่าแดงนี้นะครับ มันก็ทำให้เรามีความรู้สึกว่า เฮ้ย น้ำต้นเนี่ย มันหายากจริงๆ คนที่จะมาทำ คนที่จะมาสร้าง มันไม่ใช่ได้ง่ายๆนะครับ บางทีมีคนมาเรียน 9 คน 10 คน จะมีสักคนไหมที่กลับไปแล้ว เอาจริงเอาจัง เอาจริงๆผมว่าหายาก ยิ่งเด็กรุ่นใหม่แล้วนะครับ ที่จะให้เขามาจมอยู่กับการนั่งทำงานอยู่ในบ้านเก็บตัวอยู่เงี้ย มันก็ยากเหมือนกัน ก็อาจจะต้องใช้เวลาเพาะบ่มจนถึงช่วงหนึ่งที่เขามีจุดอิ่มตัวที่อยู่ในช่วงวัยรุ่น ก็จะเหมือนกับสล่าแดงนะครับ ที่มาสานต่องานเหล่านี้ ให้ยังมีลมหายใจต่อไปอีก ผมเชื่อว่าต้องมีสักวันต้องมีสักคน
ขอบพระคุณเจ้าบ้านครับนะโต๊ะสลาแดงแล้ว
ที่จะเดินตามรอย แบบสล่าแดงเดินตามรอยบรรพชน
น้องต้อย ครับ เอื้อเฟื้อนะสถานที่นะแล้วน้องยาที่อุตส่าห์มาช่วยเตรียม ทำ ของหวานของคาวนะครับ แล้วก็เครื่องดื่มต่างๆนะครับ แล้วก็พวกเราทุกท่าน